อย่าว่าก็พี่น้อง ลองเฮ็ดก็เฮ็ดลองเฮ็ดเบิ่งดูพี่น้องเบิ่งสิได้บ่พี่น้อง โอ้แสบดังอยู่เนาะโอ้ตาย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  โอ้ตายตายดูบัดนี้ โอ้พี่น้องเอ้ยโอ้ย โอ้ย โอ้แสบดังพี่น้อง เกือบตายเกือบตาย เอาไปเล่นกันพี่น้อง อย่าว่าให้เกาพี่น้องมาเฉลยครับคลิปนี้พี่น้อง เฉลยนี่ครับยางดึงออกจากอันตานี่พี่น้องยัดเข้าไปได้นี่พี่น้อง นี่ ยัดเข้าไปนี่ไว้ครับผม อันนี้ก็มัดยางไว้สิครับ นี่ย่ำจับกันสิพี่น้องนี่ นี่พี่น้อง จับนี่ด้วยครับอ้าววันเดือนปีเอียนประตูปลาไหลไป นี่พี่น้องปล่อยมันสิครับ ปล่อยนี่ก็ดึงมันนี่ นี่พี่น้องว้า นี่แหละครับผม เอาไปเล่นกันพี่น้องไปเล่นกันครับผมม่วนๆกันครับพี่น้องครับผม